วัดบ้านไร่
ไปเดี๋ยวเข้ามาตรงร่ม
ด่านขุนทด
แดดจัดโลก
วันที่ 15 ตุลาคม 2567 ได้มาถึงวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ปลาด้วยนะ
มีดิ มีปลาด้วยมีพญานาคด้วย มีแดดด้วยมีดวงอาทิตย์ด้วย นี่ยังสวยเลย นี่ดูพื้นนี่ นี่ไงครับตั้งกล้องถ่ายอยู่นี่แอด เห็นดิ เห็นชัดเลยแจ๋วเลย
เราไม่เห็น
เห็น
เราไม่เห็นเลยตาไม่ขึ้น
เรามองเห็นเอง เนี่ยหมุนตามมาแล้วไม่เห็นเหรอ เอาใหม่อ่ะ
เราเลยมองว่าไม่เห็น
เห็น นี่ไงหมุนตามมาแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินอย่างนี้ เดินหมุนรอบเลย เดินแบบนี้ดิ
มันไม่เดินอ่ะ
เดินทำไมจะไม่เดินแล้วมันหันมานะไม่เห็นเลย
เราแสบตา
ไปถอยไป งั้นก็เดินไปนู่นเลยขึ้นไปนู่น แดดร้อนไหว15 ตุลาคม 2567 มาเป็นครั้งที่3หรือ4นั่นแหละ วันนั้นมาครั้งสุดท้ายมากับหลวงพี่ช้าง นานแล้ว มาครั้งแรกอ่ะไปงานแต่งไอ้ต๊อก ที่มาทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็มาแวะที่นี่ นี่ นี่ วัดบ้านไร่นะ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่